สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนเมษายนของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมีนค่ะ มีกรกฎแล้วก็มีพิจิก ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีน กรกฎ พิจิก ในโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึง คุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะ มาค่ะ ชาวธาตุน้ำ มาดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขากันนะคะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้สถานการณ์รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ ชาวธาตุน้ำ ควีนถือถ้วย หน้าไพ่ของคนมีความรัก หน้าไพ่ของคนที่มีความรู้สึก ให้กับใครสักคน เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างอ่อนไหวนะ อ่อนไหวง่าย ควีนถือถ้วย หกดาบ ไปไหนจ๊ะ ธาตุน้ำ ไนท์ถือดาบ พี่ว่าเป็นช่วงที่ธาตุน้ำเอง ธาตุน้ำเองค่อนข้างเดินทางบ่อยนะคะ แล้วตัวธาตุน้ำเองอ่ะ อืม บางท่านที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค คุณคงพยายาม move on อยู่ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องให้คุณน่าโมโหอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้ทำไมนะคะ บางท่านเคยเสียน้ำตาให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือเมื่อท่านเสียน้ำตาให้กับความสัมพันธ์ทุกครั้ง มันมีความนอยอ่ะ อืมมีเด็กถือไม้เหรอ ให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำสิ สองเหรียญ อืม ถ้ามันไม่ได้มีประเด็นกันในเรื่องของการ support เรื่องสภาพคล่องอ่ะ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีสภาวะ ถ้ามันไม่ work มันคือ กึ่งกึ่งย่ำอยู่กับที่นะคะ วนๆเวียนๆถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ คือการติดต่อสื่อสารพูดคุยไปไหนมาไหนต่อกันเรื่อยๆ ตัวคุณห้อมล้อมด้วยความรักนะ เด็กถือถ้วย เหมือนมีคนเข้าหาคุณเรื่อยๆ หรือคุณเข้าหาใคร ดู ดูเป็นหน้าไพ่ของคนที่มีความรักความสัมพันธ์วนเวียนอยู่รอบๆตัว หรือเป็นจุดที่ต่อให้เราอยู่เฉยๆอะ สมมุตินะ ต่อให้เราอยู่เฉยๆ ความสัมพันธ์ก็พุ่งเข้าหา แต่ในบางเคสอะ มันคือมีความรู้สึกว่า ตัวเราอะรู้ว่าชีวิตเราในเวลาเนี้ย มันควรที่จะต้องโฟกัสกับอะไร หรือทุกครั้งที่ถ้ามีความรักความสัมพันธ์น่ะ มันจะเป็นยังไง แต่เรามีความรู้สึกว่าเรายัง เรายังควรให้โอกาสกับ กับความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่ดี ซึ่งอันนี้ก็ อันนี้ก็ถูกนะ แต่เพียงแค่ว่าจังหวะมันอาจจะต้องรอจังหวะที่เหมาะสม แต่พี่ว่ามันอยู่ในจุดที่ อืม เราอยากหาคนดีๆเข้ามาในชีวิต ก็หาไปเรื่อยๆก่อน ควีนถือดาบ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของอุปสรรค หรือความสัมพันธ์นี้แต่ก่อนคุณอาจจะเคยเป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มง่ายมากกว่านี้ แต่ในเวลาเนี้ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ครั้งใดๆที่เจอมามันเปลี่ยน ทำให้คุณเป็นคนที่เหมือนแบบ คัดกรองคนเข้ามามากขึ้นอันนี้ดี แต่กลายเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มีคำว่าความระแวงเกิดขึ้น ไม่ไว้ใจคนง่ายๆอีกต่อไป เพราะรู้สึกว่าแบบเจ็บมาเยอะแล้ว เจ็บมาพอแล้ว อย่างนี้ได้ค่ะ มันจะไม่ work เลยถ้าไปเจอปัญหาเราสองสามคนน่ะ แล้วแบบอีกคนนึงแบบ balance ความสัมพันธ์ไว้ The Star ชาวกุม พยายามควบคุมความสัมพันธ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดี หลายเคสที่แบบคือเหนื่อยกับตัวเองอะ มีความรู้สึกแบบเมื่อไหร่ฉันจะเจอความรักดีๆ รักดีๆมากี่โมงอะไรเงี้ย จนคุณแบบ เออ ฉันคงต้องไปเป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะ ต้องไปขอพร ขอให้ได้เจอแบบความสัมพันธ์ที่ดี เฝ้ารอจนพรจะมา อย่างนั้น สี่ดาบ อืม เดท สิบไม้ จริง เฝ้ารอจนพรจะมาจริงๆ เออ บางเคสเป็นคนเก่าๆ บางเคสมีกี่คนก็จบ มีกี่คนก็เปลี่ยน รู้สึกแบบท้ออะ ท้อกับความสัมพันธ์อะ ว่าแบบ เออ สนใจแต่เรื่องอื่นไม่สนใจเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ มันดูมีจังหวะความผิดที่ผิดฝั่งผิดเวลาอยู่ มีชาวพิจิก มีชาวกุมอยู่ตรงนี้ได้ นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกัน สถานการณ์ประมาณนี้แล้วความรู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณชาวธาตุน้ำ ขอไพ่หน่อย ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาค่ะ รู้สึกไงเขาชาวธาตุน้ำ บางท่านก็เป็นชาวต่างชาตินะ ห้าไม้เท้า อยากจะเวียง <laughs> ฉันอยากแบบ ฟาดลงไปจังเลยพี่เมย์ ห้าไม้ ห้าไม้เป็นไพ่วุ่นวาย ห้าไม้ หนึ่งไม้ Justice Temperance เด็กถือถ้วย ควีนถือถ้วย คุณอยากที่จะ คุย สื่อสารกับเขา ให้มันมีเรื่องราว ดูมีอะไรที่จำเป็นให้ได้ไปคุยได้บ้าง อืม อะไรที่จำเป็นที่ทำให้คุณและเขาสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้บ้าง บางทีอาจจะเป็นเรื่องงานใหม่ๆ การโยกย้ายตำแหน่ง การเปลี่ยนโปรเจกต์ อะไรอย่างเงี้ย ปรึกษากับเขา อยากคุยกับเขา นะคะ ไม่ใช่แบบ คิดถึงเราทักไปคุยอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ขอไพ่หน่อยสิ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุน้ำ เขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณ อืม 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 เอาดีๆ เขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณชาวธาตุน้ำ ห้าถ้วย ทำไมเป็นห้าถ้วยล่ะโถ เขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุน้ำ ห้าถ้วยเก้าไม้ ดูเป็นไพ่ของความสงอสงแง ควีนดาโอดุจัง ธาตุน้ำดุจัง High Priestess ถึงฉันจะเป็นน้ำ แต่ฉันก็เป็นน้ำอัดลม <laughs> ดุดุดุ เออ สามเหรียญมา เหมือนคุณและเขาจะเจอกันในที่ทำงานปะชาวธาตุน้ำมันดูเหมือนเจอกันในที่ทำงานอยู่นะ แล้วอยู่กันคนละแผนกหรือแบบ เออแบบคนที่มันต้องประสานงานกันอะเอามาดูเอาตามนี้ก่อน ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเออของเขาต่อคุณค่ะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมา ในหน้าไพ่ชาวธาตุน้ำดูแล้วเอาในโหมดของคนที่แบบ เจอกันด้วยเรื่องงานคนที่ต้องทำงานด้วยกันก่อน อืม คุณก็ชอบเขาแหละแต่คุณแสดงออกแบบได้ประมาณนิดนึงว่าแบบเออเราก็ไม่อยากออกตัวแรงว่าเรารู้สึกดีกับคนคนนี้ นะคะส่วนหนึ่งอะคุณกลัวการเมาท์มอยอีแก๊งกองเชียร์เนี่ยห้าห้าไม้เท้าอะ หลายๆเคสอะ พอถ้าโดนแซวเยอะๆมันไปไม่ถึงไหนนะนึกออกปะทั้งๆที่จริงๆคนสองคนมันรู้สึกดีต่อกันนะคะรู้สึกดีรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคุณก็ชอบเขาแหละ คุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะแต่ว่าจังหวะที่มันจะเปลี่ยนถ่ายจาก ความสัมพันธ์ของคนที่ทำงานด้วยกัน หรือคนที่ไม่ชัดเจนว่าเป็นอะไรกันแล้วกลายไปเป็นคนรักเนี่ยมันขนลุกอยู่อ่ามันมีความเสี่ยงอยู่คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเออฉันยังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นสถานะใหม่ๆที่มันต้องออกตัวแรง แล้วเปิดตัวให้คนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณชอบเขาชัดเจน นะไพ่บอกคุณชอบเขาอยากเริ่มต้นกับเขารู้สึกดีกับเขานะคะ Official ขนาดนี้นะคะ มีตุลก็มาธนูก็มา เออประมาณนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของตัวเขาเองอะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะถ้าคุณแบบดูดุดูเข้มกับเขาดูนิ่งกับเขาพยายามที่จะเหมือนแบบเวลาคุยอะไรอะ ไม่ค่อยไม่ค่อยคุยเอ่อในเรื่องของ นอกเรื่องอะแต่คุยในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบโหยคุณดุกับเขาจังแต่คุณดูแบบ แต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะคือเขาก็มีความสงสัยนึกออกใช่ไหม จริงๆโลกโลกข้างหลัง การทำงานของคุณอะไรเงี้ยโลกหลังเลิกงานของคุณมันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีคนคุยเยอะไหม น่าสนใจอะไรเงี้ยอยากรู้จักมากกว่านี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม อยากรู้จักมากกว่านี้อยากสนใจมากกว่านี้อยากไปต่อมากกว่านี้คือเขาก็ชอบคุณนะนะพร้อมที่จะคุยนะคะพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะแบบ โฟกัสที่คุณอ่ะถ้าเป็นในเคสของคนเก่าๆที่ความสัมพันธ์มันจบลงไปแล้วอะ พี่รู้สึกว่าชาวธาตุน้ำมันมีความหงุดหงิดบางอย่างในความสัมพันธ์คุณและเขาอาจจะทะเลาะกันธาตุน้ำแต่ว่า อืม ทะเลาะกัน ต่อให้ทะเลาะกัน ต่อให้มีเรื่องเข้าใจผิดกัน พี่ว่าส่วนหนึ่งมันไม่ใช่การเข้าใจผิดที่มันมาจากการดิวตรงของคุณและเขา แต่มันมีการเข้าใจผิดที่มันมาจากบุคคลที่สอง บุคคลที่สาม เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ยังไงเสีย พี่ว่าตัวคุณเองอยากที่จะให้ความเป็นธรรมกับตัวเขา อยากที่จะพูด อยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไง คุณอยากให้โอกาสคนคนนี้ในการแก้ไขอ่ะ เพราะคุณชอบเขาไง แล้วคุณก็ค่อนข้างมีความเชื่อว่า สิ่งที่คุณได้ยินมา กับ สิ่งที่คุณรู้จักจากตัวเขา มันดูไม่ไปในทิศทางเดียวกันอ่ะ มันดูมีความย้อนแย้ง เพราะฉะนั้นฉันให้เทคสองกับเธอ พูดใหม่สิ เล่ามาสิ อะไรประมาณนี้ได้นะคะ หน้าไพ่เขานะคะ ชาวธาตุน้ำ อืม ตัวเขาเองมีความผิดหวัง มีความเสียดาย มีความเสียใจ พี่บอกแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย อืม เขารู้สึกว่ามันมีอุปสรรค ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่ มี คุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้ว หรือสองอาจจะเป็นการที่เขาอาจจะไม่โสด อ่ะ เป็นไปได้ หรือถ้าไม่งั้นตัวกลางในความสัมพันธ์เนี้ยมันคือใครสักคนหนึ่งที่แบบ หรือกลุ่มคนหรือ จรรยาบรรณหรืออะไรบางอย่าง ที่ทำให้ เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะแบบแสดงออกในความสัมพันธ์นี้ได้มากกว่าคนที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือคนที่ทำงานด้วยกัน มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ทั้งๆที่จริงเขาก็ชอบคุณนะ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณนะ เพราะถ้าไม่รู้สึกดีด้วยมันจะไม่เฮิร์ตอะ มันจะไม่แบบไม่เสียความรู้สึก ไม่เหนื่อย ไม่ท้อ ไม่หน่อย อืม พี่ว่าคนนี้เขาก็มีใจให้คุณนะ แต่สถานการณ์และบริบทตรงนั้นน่ะ ณ เวลานั้นน่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ของกันและกัน นี่คือเคสคนเก่า นะ เอาไปต่อ ไปดูซิ การ take action ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะ take action อะไร ชาวธาตุน้ำ ขอให้หน่อย หกถ้วยเหรอ อืม เขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้คะ ธาตุน้ำ มีหกถ้วย มีสิบดาบ มีห้าเหรียญ The Fool ควีนไม้ Hierophant อืม ในความสัมพันธ์นี้นะ ณ ปัจจุบันน่ะ พี่ว่านะ คำว่าไกล่เกลี่ยเป็นไปได้ ไกล่เกลี่ย เออ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน สิ่งที่ทำได้คือ การประนีประนอมแล้วเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนทำงานด้วยกัน เป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาคงทำไปก่อนนะคะ เขาคงทำไปก่อน ส่วนหนึ่งเพราะรู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่ามันไปต่อไม่ได้อะคุณไม่โสด เขาไม่โสด ไปต่อยังไงอะใช่ไหมคะ หรือสอง ในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันเป็นเคสคนเก่าๆในชีวิตของกันและกันน่ะ มันต้องมานั่งดูว่า มันเจ็บกันมามากแค่ไหนอะ มันอยู่ด้วยกันในสถานะนั้นน่ะ แล้ว แล้วมันทำร้ายกันหรือเปล่า ถ้ามันทำร้ายกันสิ่งที่ดีที่สุดคือเหมือนการขอโทษซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบ let it be ปล่อยต่างคนต่างไปเรียนรู้ไปเติบโตไปเริ่มต้นใหม่ไปใช้ชีวิตของตัวเอง น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่พลอยช่วยที่จะช่วยได้ อะไรประมาณแล้วปล่อยเรื่องนั้นกลายเป็นอดีตไป อะไรประมาณนี้ได้ อืม นี่คือแผนของเขานะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ ขอไพ่หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ ขอไพ่หน่อยนะคะ เอาจริงๆพี่ไม่รู้ว่าแถวบ้านพี่ ปกปักปกปักอะไรกัน แล้ว คุณรู้อะไรไหมถ้าใครตามช่องพี่มาตลอดนะ ช่องพี่จะครบเจ็ดปี แถวบ้านพี่ไม่เคยก่อสร้างเสร็จเลย งงปะ อืม มันไม่เคยแบบ เงียบเลยอะ ควีนถือดาบ คิงถือเหรียญ World สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะธาตุน้ำ ควีนดาบ คิงเหรียญ World สี่เหรียญ Emperor โอเค สามถ้วย สถานะเพื่อนนั่นแหละ นะคะ เห็นความเป็นมืออาชีพของคนทั้งคู่ เห็นความเป็นมืออาชีพของคนทั้งคู่ ถ้ายังต้องมาทำงานด้วยกัน มาสื่อสารด้วยกัน ถ้าใครเขาคีปความสัมพันธ์นี้ไว้ในสถานะเพื่อน มันคือเพื่อนแหละ เพื่อนจริงๆ ธาตุน้ำมันเป็นมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่า มีความรู้สึกว่าพอมันขึ้น Emperor สี่เหรียญ King เหรียญ Queen ดาบอะ บางท่านอะ มันต้อง บางท่านมันมีการคิดกันอย่างนั้นจริงๆว่าเออเป็นเพื่อนดีกว่า เป็นเพื่อนร่วมงานดีกว่านะคะ แต่ในบางเคสอะ มันคือสถานะที่มันมีตัวกลางเหมือนที่พี่บอกมีกลุ่มคนตรงกลางที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันหยุดอยู่แค่ตรงนั้นอะ แล้วมันพัฒนามากกว่านี้ไม่ได้ แต่ยังเห็น ยังเห็นการเป็นเพื่อน การเจอกัน การพูด การคุย การสื่อสาร ยัง ยังได้คุยกันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าสถานะตอนนี้มันยังไม่ขยับไปไกลมากกว่านี้ เพราะเหมือนแบบ ความรักมันติดบั๊กอยู่อะ อืม เห็นประมาณนี้นะ ชาวธาตุน้ำ เอาใจช่วย ขอให้ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้อะ ก็ขอให้แบบ ขอให้มันได้พัฒนาไปอย่างที่มันควรที่จะเป็นละกัน จ้ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะ ในเดือนเมษายนของชาวธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ